ก่อนที่เราจะเข้าสู่การวิเคราะห์ว่าทำไมไทยถึงแพ้คดีเขาพระวิหาร เพื่อเป็นบทเรียนกับคณะทำงานชายแดนที่ต้องร่วมมือกันทุกฝ่าย ไม่ว่าทหาร การเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เราควรเรียนรู้ถึงหลักการสากลในการพิจารณาข้อพิพาทและข้อขัดแย้งเกี่ยวกับพื้นที่พิพาท ขัดแย้งเสียก่อน เพื่อวิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็งของไทย และของกัมพูชา การแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศตามหลักสากล มีพื้นฐานจากหลักกฎหมาย ระหว่างประเทศ และประเพณีทางการทูตที่ยอมรับร่วมกัน โดยหลักการสำคัญที่ใช้ในการแบ่งเขตแดน ได้แก่ หนึ่ง หลักเส้นแบ่งสรรปันน้ำ หรือ Watershed Principle ใช้ในภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหรือที่สูง เส้นเขตแดนจะลากตามสันเขา ซึ่งเป็นจุดแบ่งของทางน้ำไหล ตัวอย่างน้ำฝนที่ตกลงด้านหนึ่งจะไหลไปประเทศหนึ่ง เช่น ไหลไปทางประเทศไทย อีกด้านหนึ่งไหลไปอีกประเทศหนึ่ง เช่น ไหลไปกัมพูชา ในคดีเขาพระวิหาร ประเทศไทยใช้และยึดหลักการ หลักเส้นแบ่งสรรปันน้ำ หรือ Watershed Principle นี้ สอง หลักเขตแดน ตามแผนที่หรือสนธิสัญญาที่เรียกว่า Treaty หรือ Map Based Delimitation ใช้เมื่อมีข้อตกลงร่วมกันระหว่างรัฐ เช่น สนธิสัญญา แผนที่ที่รับรองร่วมกัน หากทั้งสองฝ่ายเคยยอมรับแผนที่นั้น แม้มีข้อผิดพลาดก็อาจถือเป็นข้อผูกพันตามหลัก Estoppel ไม่สามารถปฏิเสธในภายหลังได้ ตัวอย่างการนำไปใช้ในคดีเขาพระวิหาร ฝ่ายกัมพูชา อ้างแผนที่ หนึ่ง ต่อ สองแสนที่ฝรั่งเศส จัดทำและไทยไม่คัดค้าน สาม หลักอาณาเขตเดิม หรือ Uti Possidetis Juris ใช้มากในการแยกประเทศจากอาณานิคม เช่น ในแอฟริกา และละตินอเมริกา หลักนี้คือยึดเขตแดนที่มีอยู่ในสมัยอาณานิคม มาเป็นเขตแดนของประเทศใหม่ที่เกิดขึ้น หลักนี้ช่วยป้องกันความขัดแย้งหลังได้รับเอกราช สี่ หลักใช้ลักษณะทางภูมิศาสตร์ หรือ geographic features เช่น แม่น้ำ ทะเลสาบ เทือกเขา ตัวอย่าง ใช้ แม่น้ำโขง เป็นแนวเขตแดนไทยลาว ห้า หลักการใช้พื้นที่จริง หรือ effective control หรือ occupation หากรัฐใดควบคุมและปกครองพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และไม่มีข้อโต้แย้งมานาน อาจยึดเป็นเหตุผลให้ยืนยันกรรมสิทธิ์ศาลโลกใช้พิจารณาควบคู่กับแผนที่ในบางคดี หก หลักการเจรจาและตกลงร่วมกัน หรือ negotiated agreement และ arbitration หากเกิดข้อพิพาทอาจมีการเจรจา หรือส่งเรื่องให้ศาลโลก หรืออนุญาโตตุลาการ ระหว่างประเทศตัดสิน ตัวอย่าง คดีเขาพระวิหาร ไอ ซี เจ คดีทะเลจีนใต้ พี ซี เอ คดีหมู่เกาะ เพดราบรังกา สิงคโปร์ มาเลเซีย เจ็ด หลักเคารพอธิปไตยของรัฐ หรือ sovereignty and territorial integrity ห้ามใช้กำลังแก้ไขเขตแดน ทุกประเทศต้องเคารพเขตแดนของกันและกันตาม กฎบัตรสหประชาชาติ บทวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับ กรณีเขาพระวิหาร ที่ไทยแพ้คดีต่อกัมพูชาที่ศาลโลก ไอ ซี เจ ปี ส สองพันห้าร้อยห้า โดยมีบริบทของการเมืองระหว่างประเทศในช่วงสงครามเย็น และข้อกล่าวหาเรื่องการล็อบบี้โดยสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังคงเป็นประเด็นถกเถียงมาจนถึงปัจจุบัน ข้อเท็จจริงเบื้องต้นของคดีเขาพระวิหาร ปี สองพันห้าร้อยห้า ข้อพิพาทไทยกับกัมพูชา ต่างอ้างสิทธิเหนือปราสาทเขาพระวิหาร ศาลโลก ไอ ซี เจ กัมพูชา ยื่นฟ้องไทย ต่อศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยสอง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คำตัดสินวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ศาลมีมติ เก้าต่อสาม ให้เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่าไทยรับรู้โดยปริยายมานานว่าเขาพระวิหารอยู่ในเขตกัมพูชา จากแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน ซึ่งฝรั่งเศสจัดทำขึ้น ผลลัพธ์ไทยต้องถอนกำลังและมอบปราสาทให้กัมพูชา แต่ประชาชนไทยยังรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม บริบทสงครามเย็น โควอ และผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึงต้น หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกาต้องการสกัดอิทธิพลคอมมิวนิสต์ในอินโดจีน โดยไทยถือเป็นพันธมิตรสำคัญทางทหาร ขณะเดียวกัน เจ้านโรดมสีหนุของกัมพูชา ใช้นโยบายเป็นกลาง ไม่เลือกข้างระหว่างสหรัฐอเมริกา หรือโซเวียต แต่ก็กำลังเอนเอียงไปทางจีน และเวียดนามเหนือ ข้อสังเกตที่เกี่ยวข้องกับการล็อบบี้ กัมพูชาวางแผน โน้มน้าวมหาอำนาจ และองค์การนานาชาติ อย่างเข้มข้น โดยเฉพาะฝรั่งเศส อดีตเจ้าอาณานิคม และประเทศสมาชิก ไอ ซี เจ มีการกล่าวอ้างว่าสหรัฐอเมริกาในยุคประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี หรือ เจ เอฟ เค ต้องการรักษาความสัมพันธ์กับกัมพูชาไว้ในระดับหนึ่ง ไม่ให้เข้าสู่อ้อมกอดของฝ่ายคอมมิวนิสต์อย่างเต็มที่ จึงไม่สนับสนุนไทยอย่างเปิดเผยในเวทีศาลโลก แม้ไม่มีหลักฐานทางการทูตอย่างชัดเจนว่าสหรัฐ ล็อบบี้ สมาชิกศาลโลก แต่ไม่มีการสนับสนุนไทยในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติ มีรายงานว่าไทยโดดเดี่ยวทางการทูตในช่วงการพิจารณาคดี นักประวัติศาสตร์บางกลุ่ม เช่น เครก เอชเชสัน และนักวิชาการในไทย วิเคราะห์ว่าไทยแพ้ทั้งในสนามศาลและสนามการทูต ปัจจัยด้านการทูตที่ไทยเสียเปรียบ หนึ่ง การเตรียมคดีไม่รัดกุม ทีมไทยยอมรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน โดยไม่คัดค้านตั้งแต่แรก แม้ไม่ได้จัดทำโดย กรรมการ ปักปัน เขตจริง สอง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กัมพูชาใช้นโยบายต่างประเทศเชิงรุกมากกว่าไทยในช่วงนั้น สาม ไทยไม่มีการทูตเชิงรุก ไทยไม่ได้โน้มน้าว สมาชิก ไอ ซี เจ อย่างมีประสิทธิภาพ ทฤษฎีล็อบบี้ของสหรัฐยังเป็นที่ถกเถียง แม้ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าสหรัฐสั่งให้ศาลตัดสินตามกัมพูชา แต่มีสัญญาณสนับสนุน ทฤษฎีนี้ได้แก่ สหรัฐต้องการให้ไทยสงบเพื่อคงบทบาทฐานทัพในไทย กัมพูชามีคุณค่าทางยุทธศาสตร์ในการดุลอำนาจเวียดนาม สหรัฐเคยส่งตัวแทนเจรจากับสีหนุอย่างลับๆ ตามเอกสารบางชุดที่เปิดเผยภายหลัง ห้า ความเคลื่อนไหวหลังคำตัดสิน หลังปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบสอง ไทยยอมถอนกำลังอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้า แม้ไม่ยอมรับคำตัดสินโดยสมบูรณ์ เกิดกระแส ชาตินิยม และดราม่าทางวัฒนธรรม เช่น เพลงเขาพระวิหาร โดยฉลองสิมาเสถียร สะท้อนความคับข้องใจ ไทย กัมพูชา เกิดปัญหาเรื้อรัง เรื่องพื้นที่ โดยรอบเขาพระวิหาร จนกระทั่งมีการยื่นตีความใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ ไอ ซี เจ ยืนยันคำตัดสินเดิม สรุป ไทยแพ้คดีเขาพระวิหารเพราะอะไร หนึ่ง การเตรียมคดีของไทยไม่ดี มีความเป็นไปได้สูง สอง การรับรองแผนที่โดยปริยายของไทย มีความเป็นไปได้สูง สาม การทูตของไทยอ่อนแอ ความเป็นไปได้ปานกลาง สี่ ผลประโยชน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ ของมหาอำนาจ สหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มที่เป็นไปได้สูง แม้ไม่มีหลักฐาน